เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องที่มีเพื่อนๆถามใน stream บ่อยเหมือนกัน นั่นก็คือตัว Sniper สาย ADL หรือว่าสายนกเนี่ย มันดูยังไงว่านกเราออกกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว นกเราออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง รวมถึงถ้าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ย สามารถหาเพิ่มจากไหนได้บ้าง โดยอันนี้มันเป็นหัวข้อไม่ใหญ่มาก น่าจะเป็นแค่คลิปสั้นๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจตัวข้อมูลอาชีพ Sniper เพิ่มเติม ในช่องมีทำไว้หลายคลิปมากเลยครับ ยังไงลองดูพวกนั้นเพิ่มเติมก็ได้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับเปอร์เซ็นต์นกออกนะครับ เวอร์ชันนี้จะค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่ามันจะเขียนอธิบายไว้ในตัว skill เลย เป็นตัว skill Beast Beat ตอนเป็น hunter นะครับ อ่ะก็จะเป็น skill นี้นะครับ ความแรงคำนวณยังไงเนี่ย จริงๆตัว skill ก็บอกไว้นะครับ จะเป็นตามตัวอักษรสีส้มตรงนี้เลย ส่วนเรื่องอัตราการออกนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ย เราจะได้มาเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มมาจากตัวค่า luck ของเรานะครับ เนี่ยครับ ทุกๆสามหน่วยของค่า luck จะเพิ่มโอกาสในการออก Beast Beat นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สมมติยกตัวอย่างเลขง่ายๆ สมมติเรามี luck รวม สามสิบ นะครับ อันนี้ใช้ luck รวมนะ luck รวม สามสิบ หาร สาม ใช่ไหมครับ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ห้า ก็คือจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่านี่ต้องหมายเหตุไว้หน่อยว่าถ้าเกิดสมมติหารไม่ลงตัวเนี่ย ถ้าเจเข้าใจไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นปัดลงเลย แล้วก็จาก skill ไม่พอนะครับ ก็คือหลังเลเวลแปดสิบ เนี่ย เราจะใส่ธนูนกกันหมดใช่ไหมครับ ตัวธนูนกเนี่ยมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย ก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัวธนูนะครับ เพิ่มตัว Beast Beat มาแล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์คล้ายๆตะกี้เลยครับ อิงจากค่า luck แต่ว่าเป็นหารห้านะครับ อันนี้คือของเดิมยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่มเข้าไป ก็คือจะเป็น luck รวมหารสาม บวกกับ luck รวมหารห้า ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครเอาแบบสรุปเลยนะครับ ก็จะเป็นสูตรตามในจอเลยครับ ถ้าเกิดแบบนับง่ายๆนะครับ ก็คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับค่า luck รวมเรานะครับ หาร หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า แต่ว่านี่หมายเหตุนิดนึงว่ามันอาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่านี่คือเป็นหารแบบรวมเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันคือหารสามหารห้า แล้วก็มีเรื่องของการปัดลงอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับ แล้วเราจะหาตัวเปอร์เซ็นต์ออกนกเพิ่มเนี่ยได้จากไหนบ้าง ก็อย่างแรกนะครับ จะเป็นตัวเฟือง เฟืองจะมีเฟืองชื่อ Falcon Injection ครับ อันนั้นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ออกนกอยู่ เดี๋ยวเจพาไปดูนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัว Premium Skill นะ นี่นะครับ พวกตระกูล Falcon ก็จะมีนะครับ Falcon Injection Level หก Level เจ็ด ใช่ไหมครับ Level หก ได้ หกเปอร์เซ็นต์ Level เจ็ด ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดถาม เจ เจ ว่าได้ Level หก กับ Level เจ็ด เนี่ย ขอให้ได้ก็พอละครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็ตามที่เราทราบไปแล้วตัวนกออกเนี่ย มันจะจากค่า luck เป็นหลักใช่ไหมครับ ก็อย่างตัว skill buff ของเราเองเนี่ย ก็ช่วยได้นะครับ ตัว True Sight เนี่ย ได้ All Stat สิบ ใช่ไหมครับ รวมถึงพวก buff จากอาชีพอื่นนะครับ ก็ช่วยได้ อย่างของตัวพาเนี่ย มันมีกอเรียใช่ไหมครับ เพิ่ม luck ให้เรา สามสิบ อันนี้คือช่วยนกออกเยอะมากเลยนะครับ สามสิบ หาร สาม หาร ห้า แล้วก็สุดท้ายอย่างตัวอาหาร buff เนี่ยก็ช่วยได้ครับ มันจะมีตัว potion ใช่ไหมครับ ที่เพิ่ม luck อย่างถ้าเกิดสมมติเป็น potion level สามนะครับ กล่องนี้หรือเปล่า อันนี้นะครับ ตัวอาหาร luck ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นขวดสีเหลือง ได้ luck บวก สิบห้า นะครับ ก็ช่วยได้ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม